ช่าง okmineblox แมพ The Mimic แน่นอน part EP ที่4แล้วนะ นี่ EP ที่4แล้วนะ พูดคำเดิมอะ The Mimic ภาค3 <coughs> ก็ EP 4อะ ถ้ามันไม่จบภายใน5 EP ก็ไม่รู้แล้ว อะไรวะ เมื่อกี้ใครตกใจบ้าง พิมพ์คอมเมนต์ดูดิ ใครตกใจ ใครตกใจบ้างฮะ ถ้าเสียงผมโอเคตั้งแต่ EP 1 และ EP 2 และ EP 3 และ EP 4อ่ะก็ดี ในตอนต้นแบบตอน แบบ เพิ่งอัดใหม่ๆอ่ะ ถ้ามันดีก็ดี เปิดดีๆ ถ้ามันดีก็ดี ไม่ดีก็ไม่ดี โผล่มาชาเว็บชาเว็บก็ชาเว็บมา อุ้ย เสียงจะขนาดไหม วิ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงชาร์จชาร์จชาร์จไม่ชาร์จไม่ชาร์จนะเดินได้พอ เดี๋ยวเผื่อมันเจอ เป็นไรอ่ะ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 อ่ะเป็นไรเป็นไรเป็นไร โผล่มาโผล่มาตรงนี้ตรงนี้ อ้าวไม่โผล่ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า อ่ะตรงนี้ต้องวิ่งแล้ว เพราะเพื่อนยังวิ่งอยู่ อ้าว ทำไมคนนี้นำหน้าไปวะ อ้าวกลับมาเหมือนเดิม ฉันไปเตะหน้ามันดีกว่า โผล่มาตรงนี้ ไม่โผล่ อ่ะฟักอันหนึ่งอ่ะโผล่มาฟักอันหนึ่ง อ่ะฟักอันมา มันจะเป็น6 EP ไหมอ่ะดูพี่จะจบภายใน5 EP หรือ4 EP อ้าว ปิดแต่ปิดไม่ได้วะไม่ได้ เพื่อนเรากลับมาที่เดิมเหรอเพื่อน โอ้เพื่อนวิ่งเอา หรือว่าที่เราเดินอยู่นี่คือแบบ คือยังไง มีคนเข้ามาในบ้านผมหนึ่งคน ตอนนี้ เสียงประตูดังกึกก้อง ผมได้ยินแต่ในคลิปไม่รู้ จะเจอตัวอะไรวะมีแสงไฟกูด้วย แยกวะ ค่อยไป เสียงอยู่ใกล้มาก นั่นเหรอนั่นเหรอ ขีดเส้นตรงนั้นเหรอ ไม่รู้ โอ้ยเห่านี่หมานี่ ไม่รู้ทุกคนได้ยินไหมนะ แต่ผมคือได้ยินเนี่ย นี่จะมาในรูปแบบของแมงมุมนะจะเป็นอะไรที่น่ะ เฮ้ย แม่งดูตรงนี้เหมือนขาแมงมุมแล้วตรงนี้เป็นตูดแมงมุมเหรอ เฮ้ยน่ากลัว กูเริ่มกลัวแล้ว ไปไงต่อไม่เห็นแสงไฟแล้ว วิ่งเหรอ โห ไม่เห็นแสงไฟแล้วว่ะ อุ้ยไมค์ก็เปิดไม่ได้ นี่พูดจริงนะไมค์เปิดไม่ได้ ไม่ใช่ ยังไงอ่ะต้องไปตรงนั้นเหรอ หรือว่าจะให้คุณ ฮอทดอกเปิดประตูให้เราดี อ๋อไม่ใช่นึกว่าใครตรงนั้น หัวกะโหลก <laughs> ไอ้เหี้ยหนอนตัวนี้มาแล้ว โหดูทีๆก็เหมือนแมงมุมดูอีกทีก็ไม่เหมือนแมงมุมนะ โอ้ยอุ้ย อ้าว ตายเลยแล้ว อ๋อ พวกนายก็ตายใช่ไหมเพื่อน <laughs> โอเค อยู่ตรงแสงไฟไม่รอดโอเค ก็จะได้ งั้นเดินชิวๆเลยเพื่อน อยู่ตรงแสงไฟก็ตายเพื่อน อุ้ย <laughs> หลบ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  ล้อหินไปล้อหินไป แม่งอยู่ใกล้แค่นี้ ทางไหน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  ทางไหนวะทางไหนวะ หลบซ้ายไม่ทัน บ้าเอ้ย เอาตายสอง ทีนี้อ่ะ เริ่มเกร็งแขนขวาแล้วอ่ะ แขนขวาจับเมาส์ แขนซ้าย กดปุ่ม โอ้ยดูดีๆวิก็เหมือนแมงมุมจังวะ ทางไหนวะสัตว์ ขอโทษสำหรับความหยาบด้วยนะครับ ตั้งแต่ EP 1 ยัน EP 4 ต้องวิ่ง อ้อมมา เล่นกับกูมา โอเค รอดแล้ว ทางไหนทางไหนทางไหน โอ้โห ไม่นะ ตาย เกือบจะรอดอยู่แล้วเชียว เข็ดคอเลย ตรงนี้น่าจะผ่าน EP 4นะ ตรงเนี้ย EP 4ทั้งคลิปเอาเลย เชื่อผมไหมอะ ไม่ครับอดใจรอหน่อย ยังหาเวลาว่างไม่ได้ ยังหาเวลาศึกษาไม่ได้ ว่าจะเอามอดไหนลงดี ตัดสินใจไม่ได้ มอดที่มันช่วยให้แบบชีวิตดี และเพื่อนบางคนก็ท้าผมด้วยว่า นายลองทำนี้ดูสินายลองทำอันนี้ดูสิ เพื่อนผมมันท้าปราสาท40x40 ชุดเกราะเพชรเต็มตัว แบบอาวุธเพชรอะไรเพชรอะ หนึ่งผมเล่นคือเวอร์ชัน 1.6.5 ทางไหนวะ คือเพื่อนมันท้าผมก็อ่ะ ท้ามาก็จัดไป ไหน ฝั่งไหน โอเค โอเค กดไม่หมดอีก ตายไหมเพื่อน น่าจะไม่ตายแล้ว โอ้นึกว่านายไม่ตายโอ้ตายก็ได้ เริ่มเข็ดคอแล้ว ตอนแรกบอกปวดแขนตอนนี้เริ่มเข็ดคอละ บ่ายสาม 3 นาที ถ้าใครบอกว่าบ่ายสามคืออะไร ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเลยบ่ายสาม เนาะ ไม่มีใครไม่รู้หรอก ใครไม่รู้นี่ก็โง่แล้ว หรือว่าแบบไม่เคยรู้จักเลย 15.03 ครับ พูดให้ละ ตอนนี้สมองเริ่ม พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อย เอ้ย อาการแหลกเกิดขึ้นเมื่อกี้โทษ ถ้าผมตายอีก เสียงเกมมันดัง อะไรวะ ถ้าผมตายรอบนึง ผมจะขึ้น chapter 5เอ้ย chapter 5อะไรล่ะ EP 5 สำหรับคลิปนี้ ถ้ากูตายอีกรอบนึง อุ้ยโดนแค่หาง โอ้เกือบตายเลยด้วย ไปดิวะติดดิ ติดดิ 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 แต่บอกว่ากดได้ทีละคนนะอีกคนนึงต้องมากดก่อนหรืออีกคนนึงต้องมากดถ้างั้นต้องเล่น4คนเลยเนาะ จะตายไปเอา กลับไปที่เกิดได้ไหมวะเนี่ยอยากกลับไปมากเลย ตายแล้วเหรอ โอ้ยจะตาย จะตายอยู่แล้วเพื่อนเราจะตายแล้ว บอกแล้วแบบ มีนาทีแบบ ถ้าผมเอาตัวรอดได้จนจบนี่แบบด้วยเลือดแค่นี้ มันจะเป็นอะไรที่พีคสุดๆเลยแต่ผมก็รู้ว่ามันเอาไม่ได้หรอก ยังไงก็ไม่รอดหรอก มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ ไม่รอดฮะ ใครยังไม่ดู EP 3ก็ดูได้ทางนี้นะครับช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ ส่วนใคร ส่วนวงกลมด้านขวาจอกดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ